เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็มาเอาใจคอเกมเมอร์ฝั่ง PlayStation กันบ้างนะครับ กับ 18 อันดับเกมฟรีน่าเล่นบน PlayStation นะ ใครที่เป็นสายฟรี หรือเน้นเกมออนไลน์จัดกันมาให้แบบเต็มๆครับ ทั้งหมด 18 อันดับเกมนั้นจะมีเกมอะไรครับที่น่าสนใจกันบ้าง ก็จะมาดูในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ไอทีคีย์บอร์ด เมาส์ หรือ gaming gear คุณภาพดี ที่คุ้มทั้งราคา บริการหลังการขาย Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดคือคำตอบครับ ร้านนี้คัดสรรสินค้าของแท้จากแบรนด์ชั้นนำ มีคีย์บอร์ดมากกว่า 90 รุ่นจาก 30 แบรนด์ มีสินค้าให้เลือกมากมาย ทั้งเมาส์ แผ่นรอง และอุปกรณ์ custom พร้อมรับประกันและส่งไวทุกช่องทาง สนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ใต้คลิป หรือแวะมาดูของจริงที่หน้าร้านกันก่อนได้ สาขา T59 Westgate นนทบุรีใกล้ MRT 3 แยกบางใหญ่ และสาขาใหม่ซัสโกสแควร์ศรีนครินทร์ 3 ใกล้ MRT กลันตัน ครบจบในที่เดียวครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกครับกับ UFL ถ้าใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆ นี่คือเกมฟุตบอลครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปได้ไม่นาน แถมชูจุดเด่นไม่มี Pay to Win กันอีกด้วย แต่พูดถึงการเล่นเกมนี้เน้นการแข่งขันแบบออนไลน์ครับขนนักเตะชื่อดังมามากมายกันเลยทีเดียว แถมเกมนี้ยังได้คริสเตียโนโรนัลโดครับมาลงทุนและสนับสนุนเกมกันอีกด้วย เราจะได้สร้างทีมของตนเองครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโลโก้ชุดแข่งขันรวมไปถึงการออกแบบสนาม และก็การหาสปอนเซอร์ งานภาพกราฟิกมาแบบ Unreal Engine 5 ทำให้ได้ภาพที่คมชัดสวยงามและก็สมจริง แข่งขันแบบออนไลน์โดยรวมค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยแหละ ใครที่เบื่อ EA Sport FC หรือ eFootball ครับ ไม่อยากเติมเปิดแพ็คบ่อยๆ เน้นเกมแบบเล่นฟรี ตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วครับ บน PlayStation และก็ Xbox ส่วนไม่มี Pay to Win หรือไม่นั้น ใครลองมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันครับ เกมที่ 2 My First Gran Turismo ถ้าใครอยากลองเกมขับรถที่เน้นความสมจริงภาพสวยขั้นเทพแล้วก็ต้องมาลองกับ My First Gran Turismo ครับ นี่คือเวอร์ชัน demo ของ GT7 นั่นเองที่ออกแบบมาได้เข้าใจง่าย ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็เล่นกันได้ครับ เพราะว่าเขาสอนตั้งแต่การใช้งานคันเร่ง เบรกไปถึงการเข้าโค้ง มีรถให้เลือกขับหลากหลายแบบครับ และสนามที่ดีไซน์มาได้สวยงาม ถึงแม้ว่าจะดูไม่เยอะก็ตาม แต่ก็เพียงพอสำหรับการฝึกเล่นแบบชิวๆนะครับ นอกจากนั้นรถที่ปลดล็อกเอาไว้เนี่ยก็เอาไปใช้ต่อใน GT7 กันได้เลย แบบไม่เสียของถ้าหากว่าลองแล้วติดใจนะครับ เรื่องของงานภาพใช้ Engine เดียวกับภาคหลักบน PlayStation 5 กันเลย ใครที่อยากลองเกมแนวขับรถแบบจริงจังหน่อย ภาพสวยๆครับ เริ่มเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็ไม่เสียหายครับ เกมที่ 3 Fragpunk เกมแนว hero shooter สไตล์ FPS ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพักจากเกม Tactical หนักๆ อย่างพวก Valo หรือ Counter Strike ครับ เพราะว่าเกมนี้gameplay chill กันมากเลย เป็นเกม FPS แบบ 5v5 ที่มีจุดเด่นเรื่องของระบบการ์ดที่ช่วยเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้ทำให้gameplay ในแต่ละรอบนั้นไม่ซ้ำซาก ผู้เล่นจะได้เลือกตัวฮีโร่ที่มี skill หลากหลาย โดยแต่ละตัวนั้นจะมีการออกแบบที่สวยและก็มีสไตล์ครับ สามารถเลือกเล่นสไตล์ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสาย stealth ที่ชอบย่องเงียบ หรือจะเป็นสายบุกที่ไล่ kill คนอื่นแบบมันๆก็ทำได้เหมือนกันครับ กราฟิกมาแบบสไตล์กราฟฟิตี้สีสันสดใสคมชัดเลย มีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเข้าไปลองเล่น แล้วแต่ชอบนะและที่สำคัญครับเกมนี้เล่นฟรี รองรับทั้ง PC PlayStation 5 รวมไปถึง Xbox Series กันด้วยครับ เกมที่ 4 Foam Star ถ้าคุณกำลังมองหาเกม multiplayer เบาๆครับเล่นกับเพื่อนกันได้แบบไม่ต้องจริงจังมาก Foam Star เป็นหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยล่ะ เกมนี้มาแบบ Third Person Shooter ครับ เล่นแบบ 4v4 ที่เน้นการยิงโฟมแทนกระสุน ซึ่งนอกจากจะใช้ในการกำจัดศัตรูแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างพื้นที่หรือดักทางฝั่งตรงข้ามกันได้อีกด้วย ภายในเกมนี้จะมีตัวละครให้เลือกหลายแบบ แต่ละคนนั้นก็จะมี skill เฉพาะทางหรือท่าไม้ตายที่แตกต่างออกไปครับทำให้ลูกเล่นของเกมนี้มีมิติความหลากหลายปรับแผนกันได้เรื่อยๆ โดยโหมดหลักที่คนเล่นกันเยอะก็คือ PVP ที่ทั้งปั่นทั้งเพลิน และก็ท้าทายในขณะเดียวกัน กราฟิกสีสันสดใสครับ ผมมองว่าเกมนี้ดีไซน์มาได้เข้าถึงง่ายมากๆเลย ซึ่งถ้าคุณอยากย้ายแนวจากเกมยิงแบบ hardcore ตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 ครับ เกมต่อไป The Final พามาดูกับเกมยิงสุดเฟี้ยวจากอดีตทีมผู้สร้าง Battlefield ครับ ซึ่งทำให้เกมนี้ให้อารมณ์ความเป็น Battlefield สูงมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเคลื่อนไหวและก็แอนิเมชันที่ลื่นไหลสมจริง แต่หากพูดถึงการเล่นแล้วครับ นี่เป็นเกม Tactical FPS ที่เน้นการเล่นเป็นทีม โดยผู้เล่นจะต้องผสมผสานความสามารถของเหล่าตัวละครให้เข้ากัน เกิดเป็นกลยุทธ์ในการเอาชนะคู่แข่ง และเมื่อลงไปเล่นจริงเนี่ยการเล่นนั้นถือว่าดุเดือดมากๆทั้งการระเบิดตึกหรือทำลายสิ่งก่อสร้างครับ จุดนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆเลย ในส่วนของกราฟิกครับคมชัดแบบ Next Gen พร้อมกับระบบฟิสิกส์การทำลายล้างเต็ม 10 แบบไม่มีหัก ซึ่งถ้าคุณเป็นเกมเมอร์สายยิงที่ชอบการต่อสู้แบบบ้าพลังครับ The Final เป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรลองพิจารณากันดูนะครับ มากันที่เกม Infinity Nikki เกม Open World Adventure ตัวใหม่ล่าสุดที่จะพาเราออกท่องโลกกว้างไปกับตัวละครและแฟชั่นชุดเสื้อผ้าที่สวยงามเอามากๆ เกมนี้มีอะไรให้เล่นกันครบครันครับ ทั้ง dungeon เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และการต่อสู้กับบอสต่างๆ รวมไปถึงการปลดล็อกเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ด้วยครับ ในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้มากๆนะ และนอกจากนั้นครับใครที่เป็นสายชิล สบายๆเนี่ยเกมนี้ยังมีกิจกรรมให้ทำกันเพียบ เช่นการยิงนกตกปลาการฟังดนตรีแบบไพเราะครับ ทั้งหมดอยู่ในโลกแบบ Open World ที่ให้อิสระในการสำรวจกันได้แบบอิสระตามที่ใจเรานั้นต้องการที่สำคัญเกมนี้รองรับภาษาไทยกันมาให้แล้วด้วย แถมเปิดให้เล่นกันแบบ Free to Play แค่เข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปในมุมต่างๆเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเพลินกันแล้วครับ เกมที่ 7 Wuthering Waves เกมแอคชั่นผจญภัยเล่นฟรี ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นโรเวอร์ ผู้ตื่นขึ้นมาในโลกหลังหายนะ และต้องผจญภัยเพื่อค้นหาความทรงจำที่สูญหาย จุดที่โดดเด่นที่สุดครับคือระบบการต่อสู้ที่ต้องใช้ทั้งทักษะจริงๆ ไม่ใช่แค่การกดปุ่มธรรมดาธรรมดาเท่านั้น มีการ dodge ที่ต้องจับจังหวะ และก็สลับตัวละครที่ลื่นไหลทำให้การต่อสู้นั้นดูมีมิติสวยงาม และก็น่าตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับคือระบบ Echo นี่แหละที่เราสามารถดูดซับพลังจากมอนสเตอร์และนำมาใช้เป็น skill ของเราได้ทำให้การสร้างทีมมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวเกมมอบโลกเปิดกว้างมาให้เราครับ พร้อมภารกิจที่น่าติดตาม รวมไปถึงกิจกรรมคอนเทนต์ที่ใส่กันมาแบบแน่นเกม สามารถเล่นฟรีกันได้ครับ ทั้ง PlayStation 5 รวมไปถึงมือถือ แล้วก็เวอร์ชัน PC กันด้วยล่ะ โดยรวมแล้วครับ Wuthering Waves เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่ชอบเกมแบบ Action RPG ที่เน้นระบบการต่อสู้ หากใครสนใจครับ ตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วครับ เกมที่ 8 Disney Speedstorm เป็นหนึ่งเกมแข่งรถเล่นฟรีครับ ที่นำตัวละครจากดิสนีย์และก็พิกซ่ามาขับรถแข่งกันในสนาม บอกเลยว่าจุดเด่นนอกจากความน่ารักของเหล่าตัวละครแล้วเนี่ย เขายังใส่ลูกเล่นท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวมาให้เราได้ลองเล่นกันด้วยครับ ทั้ง skill การป่วนคู่แข่งไอเทมต่างๆ ที่ตกระหว่างทางครับ อารมณ์เหมือนเล่นเกมต่อสู้ป่วนสนามแข่งไปยังไงอย่างนั้นครับ ส่วนพวกสนามแข่งก็ถูกยกจากฉากดังๆของดิสนีย์มาไว้เพียบเลย จะเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะเล่นออนไลน์แข่งขันกับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นครับทีมพัฒนายังมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆ สนามใหม่เข้ามาแบบเรื่อยๆ เล่นกันได้หลายแพลตฟอร์มครับ มีเวอร์ชัน PC PS แล้วก็เวอร์ชันมือถือกันด้วยเลยครับสำหรับเกมนี้ เกมที่ 9 First Descendant เกมแอคชั่นเล่นฟรีครับ ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็น Descendant ครับ ผู้มีพลังพิเศษต้องออกต่อสู้กับเอเลี่ยนเพื่อปกป้องมนุษยชาติครับ จุดเด่นสำหรับเกมนี้คือการต่อสู้แบบมุมมอง TPS ที่ใช้ Unreal Engine 5 ทำให้ได้งานภาพกราฟิกค่อนข้างสวยงามคมชัดเอามากๆ และแต่ละตัวละครของเขานี่แหละที่ดีไซน์มาได้ดีมากๆครับ มีทักษะสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันทำให้การเล่นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แถมยังรองรับการเล่น co-op ร่วมกับเพื่อนได้สูงสุด 4 คน โดยมีทั้ง Void Intercept Battle ครับที่เป็นการต่อสู้กับบอสยักษ์ แล้วก็ Instant Dungeon ที่มีความท้าทายในระดับต่างๆ นอกจากนั้นเรายังสามารถปรับแต่งตัวละครแล้วก็อาวุธได้ตามใจชอบอีกด้วย เล่นกันได้แล้วครับทั้ง PlayStation 5 Xbox PC ผ่าน Steam ครับ มากันที่เกม Apex Legends ถ้าคุณนั้นชื่นชอบเกมสไตล์ Battle Royale ครับที่เน้นทีมเวิร์ก Apex Legends เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ และในปี 2025 นี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมสูงกันอีกด้วย จุดที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้ครับ เป็นการผสมผสานสไตล์ Battle Royale กับระบบฮีโร่เข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งแต่ละ Legend จะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวทำให้การเล่นต้องอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็ skill play เป็นอย่างมากครับ และที่ตอบโจทย์สำหรับคอเกมเมอร์ขั้นสุดคือระบบ gameplay ที่เน้นความรวดเร็ว แล้วก็แอคชั่นตลอดเวลา จะยิงแม่นเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เกมนี้ต้องอาศัยทีมเวิร์กกันแบบขั้นสุดละ มาพร้อมกับการอัปเดตเนื้อหาใหม่ คอนเทนต์ใหม่ และตัวละครใหม่ๆอยู่เสมอครับ เล่นฟรีกันได้หลากหลายแพลตฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็น PC PlayStation Xbox แต่น่าเสียดายที่เวอร์ชันมือถือนั้นปิดตัวกันไปแล้วครับ พามาดูกันต่อกับเกม Destiny 2 เกมออนไลน์ FPS ที่จะให้เราสวมบทเป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงหรือ Guardian ครับ เพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามจากสิ่งมีชีวิตลี้ลับที่ค่อยๆกลืนกินทุกอย่าง แม้ว่าจะเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 ครับ แต่ว่า Destiny 2 ไม่ใช่แค่เดินหน้ายิงศัตรูเท่านั้น เพราะระบบเกมออกแบบมาให้เราค่อยๆสะสมอาวุธชุดเกราะ skill รวมไปถึงตัวละครที่โคตรจะเท่พร้อมปรับแต่งได้ตามสไตล์การเล่นที่เรานั้นอยากจะเป็นกราฟิกภายในเกมนี้ครับจัดว่าสวยงามใช้ได้เลย แม้ว่าจะเป็นเกมเก่าไปเสียหน่อย โดยเฉพาะในฉาก Effect Skill หรือเวลาปะทะกันใน dungeon ใหญ่ๆ ดูอลังการงานสร้างแบบหนังไซไฟยังไงอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่าถ้าไม่ติดว่ามันเป็นเกมเก่าไปเสียหน่อยนะ เกมนี้ยังคงน่าลองเสมอครับ เกมที่ 12 Zenless Zone Zero เป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดตัวกันไปเมื่อปีที่แล้วครับ แต่ว่าความน่าเล่นน่าลองนั้น และก็กราฟิกที่ทรงพลังทำให้เกมนี้เข้ามาติดอันดับกันอย่างแน่นอนละกับ Zenless Zone Zero ครับ นี่คือเกมแอคชั่น RPG สไตล์ไซไฟอนิเมะที่จะพาเราเข้าสู่โลกอนาคต ตัวเกมใช้ระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่เน้นความรวดเร็วทำให้การต่อสู้เกมนี้แทบจะตึงมือกันทุกวินาทีเลยก็ว่าได้งานภาพกราฟิกดีไซน์ถือว่าโดดเด่นเลย ให้บรรยากาศเมืองแบบไซเบอร์พังผสมกลิ่นอายเรโทรครับ ไปถึงตัวละครดีไซน์ที่ทั้งแปลกใหม่ และก็มีเสน่ห์ทำให้รู้สึกเหมือนว่ากำลังดูแอนิเมชันคุณภาพสูง แต่วันนี้เรากำลังเล่นเกมชัดๆ ใครที่กำลังมองหาเกมแอคชั่น combo มันๆพร้อมระบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป Zenless Zone Zero เป็นหนึ่งเกมฟรีที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ มากันที่เกม Genshin Impact เกม Open World Action RPG ที่จะให้เราออกสำรวจดินแดนแฟนตาซีที่กว้างใหญ่ครับ เกมฟรีที่ต้องมาติดอันดับกันอย่างแน่นอนละภายในเกมจะให้เรารับบทเป็นนักเดินทางครับ ที่ต้องตามหาคนในครอบครัวที่หายตัวไป พร้อมกับเข้าไปพัวพันกับปริศนาและเรื่องราวแห่งเทพเจ้า จุดเด่นของเกมนี้คือระบบต่อสู้กันแบบเรียลไทม์ที่สามารถจัดทีม 4 ตัวละครกันได้ มี combo ท่าให้ผสมกัน จนเกิดผลพิเศษครับ เช่นน้ำแข็งทำให้ศัตรูช้าลง แล้วก็ตามมาด้วยไฟเพื่อทำ damage แบบเผาไหม้ เรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้เกมนี้มีความสนุกมากกว่าหลาย ๆ เกม และนอกจากนั้นแผนที่กว้างใหญ่ มีชีวิตชีวาครับ ทั้งเมืองภูเขาทะเลทรายที่ซ่อนความลับเอาไว้มากมาย และบอสรวมไปถึง monster นานาชนิดที่เราจะได้พบเจอ จุดเด่นที่ผมชอบอีกอย่างเกมนี้ปีนป่ายว่ายน้ำบินสำรวจกันได้ ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นแล้วกำลังผจญภัยกันแบบจริง ๆ แถมงานภาพกราฟิกเป็นสไตล์อนิเมะคุณภาพสูงครับ เกมนี้เน้นเล่นคนเดียวครับ หรือใครจะ co-op ชวนเพื่อนมาทำภารกิจด้วยกันก็ได้เหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นเกมเล่นฟรี แต่ว่าเรื่องกาชานั้นก็ยังยืนยันว่ายากที่จะอดใจแหละครับ มากันกับเกม Fall Guys ถ้าใครที่คิดว่าเล่นเกมนี้เอาไว้ผ่อนคลายบอกเลยว่าคิดผิดครับ เพราะว่า Fall Guys นั้นคือเกม Party Royale ที่ชวนหัวร้อนอีกเกมหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเกมฟรีเลยก็ว่าได้ นี่เป็นเกมเอาตัวรอดอีกหนึ่งเกมครับ ที่เน้นการแข่งขันเป็นรอบๆ คัดผู้เล่นออกทีละด่าน จนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่มีฉากโหดร้าย แต่ว่าความกวนประสาทของมันนั้น และก็ความ create ในแต่ละด่านทำให้หลายคนนั้นติดงอมจนเลือกไม่ได้ มีด่านให้เลือกเล่นเยอะมากๆครับรวมไปถึงระบบแต่งตัวที่ customize character ได้ตามใจชอบ ตอนนี้เล่นฟรีกันได้ครับ ทั้ง PC มือถือ รวมไปถึง PlayStation กันด้วยเลยครับ เกมที่ 15 Fortnite เกมออนไลน์ multiplayer เล่นฟรีครับ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การยิงกันเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ขยายไปสู่เกมหลากหลายแนวภายในระบบเดียวกัน ตั้งแต่การเอาตัวรอด การแข่งรถสร้างบ้าน ไปจนถึงการเล่นดนตรี จุดเริ่มต้นของ Fortnite ครับ คือโหมด Battle Royale แต่ต่อมาได้เพิ่มโหมดใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เช่น Zero Build สำหรับคนที่ไม่ถนัดการสร้าง Lego Fortnite ครับที่เน้นการเอาตัวรอด และการ craft ในโลกบล็อกสุดน่ารักรวมไปถึง Rocket Racing ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วนะ กราฟิกของเกมนี้ครับมาสไตล์การ์ตูน 3D สีสันผมว่าสดใสมากๆเลย ผสมผสานกับการ collab จากอนิเมะซีรีส์คือมากันแทบทุกเดือนให้เราไม่มีพักกันเลยเรียกได้ว่าเกมนี้โคตรขยันอัพคอนเทนต์แล้วครับ จะเล่นเอาฮากับเพื่อน หรือเป็นสายจริงจังก็ทำกันได้ทั้งหมดแหละครับ เกมต่อไป Valorant นี่คือเกมยิงแห่งยุคสมัยครับ กับตัวตึงแห่ง FPS เป็นเกมยอดฮิตจากค่าย Riot Games ที่มอบความเป็น e-sport แบบเข้มๆ ด้วยความที่ตัวเกมนั้นครับโดดเด่นทั้งกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์พ่วงมาด้วยความคลาสสิกของ gameplay ที่ยากจะมีใครเหมือน แม้ว่าจะมีของเลียนแบบออกมาเยอะก็ตามทีนะสำหรับ Valo นะครับเราต้องใช้ทั้งฝีมือ ผสมการเล่นเชิงกลยุทธ์บวกกับทีมเวิร์กจุดเด่นของเกมนี้คือ skill ความสามารถ และก็รูปแบบการเลือกใช้งานฮีโร่หรือ agent นะครับให้ออกมาได้ทรงพลังมากที่สุด และในปัจจุบันก็มีการอัปเดต agent ใหม่คอนเทนต์ใหม่มาให้เราได้เล่นอยู่เสมอ ใครมองหาเกมแนว e-sport ครับ เล่นฟรีเกมนี้ผมว่ายังคงน่าเล่นในปี 2025 นะครับ มากันกับเกม Call of Duty Warzone จากที่แนะนำเกม shooter ไปหลายเกมในคลิปนี้ครับ จะขาดสุดยอดซีรีส์ FPS ชื่อดังอย่าง Call of Duty ไปได้ยังไงล่ะ ซึ่งสำหรับ Warzone นั้นแม้ว่าเวอร์ชันมือถือจะเน่าไปแล้วนะ แต่ว่า PC PS ก็ยังคงเดินหน้าต่อ ตัวเกมจะมาสไตล์ Battle Royale ครับ ที่จะมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่เบิ่มเลยให้ผู้เล่นได้เข้าไปสัดกระสุนกว่า 100 คน ซึ่งปัจจุบันก็มีการอัปเดตโหมดใหม่เข้ามากิจกรรมอาวุธ ลูกเล่นเพิ่มเติมเข้ามาให้เราเล่นกันแบบไม่รู้จบกันเลยทีเดียวละงานภาพกราฟิกก็ตามนี้เลย สวยโหดขั้นเทพสมจริง ถ้าใครยังไม่เคยลอง หรือมองหาเกมเน้นเล่นยิงออนไลน์สู้กับคนอื่น Call of Duty Warzone เป็นอีกหนึ่งเกมในปีนี้ที่ยังคงน่าเล่นเสมอแล้วครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับ Marvel Rivals นี่น่าจะเป็นเกมฟรีครับที่ยอดคนเล่นถล่มทลายที่สุดในปี 2025 เลยด้วยความที่เล่นสนุกด้วยความที่มาใหม่ด้วยทำให้คนติดงอมกันจนถึงทุกวันนี้กับ Marvel Rivals ครับเราจะได้สวมบทเป็นตัวละครฮีโร่ออกไฟกัน เกมนี้ลิขสิทธิ์แท้เขามากันเอง ฉะนั้นทั้งฮีโร่ skill ฉากต่อสู้ รวมไปถึงแผนที่ต่างๆภายในเกมก็ยกเอาต้นฉบับกันมาแทบทั้งหมด มุมมองการเล่นเป็นแบบ TPS ครับ ที่เราต้องอาศัยทั้งชั้นเชิง skill play และก็ทีมเวิร์คครับ การวางกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อดึงความสามารถของแต่ละตัวละครออกมาให้ได้มากที่สุดครับ งานภาพกราฟิกผมว่าค่อนข้างสวยคมเลย รองรับทั้ง PC แล้วก็คอนโซล เปิดให้เล่นฟรีกันได้ครับ สายตั้งตี้รวมทีมเข้าไปลองกันดูได้เลยครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 18 อันดับเกมฟรีที่น่าเล่นบนฝั่ง PlayStation กันนะครับ ยังมีอีกหลายเกมนะที่ยังไม่ได้เอามาแนะนำนะ และถ้าคุณชื่นชอบคลิปเกมฟรีแบบนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ